จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นอนเล่นเหรอ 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 อ๋อ ไม่ยิ้มเหรอ เมื่อกี้คือยิ้ม ไหนยิ้มสิ เอ้ย เอ้ย ทำอะไร ทำอะไร เหรอ เออ นอนเล่นเหรอลูก กินนมอิ่มยัง หืม กินนมอิ่มยัง กินนมอิ่มยัง อะ อิ่มแล้วเหรอ จ๊ะเอ๋ ไป เฮ้ย อย่างน้อยอารมณ์ดีเหรอคะ ได้นอนเต็มที่ อารมณ์ดีเหรอ อารมณ์ดีเหรอลูก เหรอ เหรอ เฮ้ย อารมณ์ดี อย่างน้อยอารมณ์ดี เหรอ เอ๊ะ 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 ใครสอน ใครสอนให้แลบลิ้น แลบลิ้นทำไม ฮะ แลบลิ้นทำไม แลบลิ้นเหรอลูก อ๋อ ว้าย เฮ้ย เด็กน้อยแลบลิ้นเหรอคะ เออ ทำอะไร ทำอะไร แลบลิ้นเหรอ เหรอ เหรอคะ เหรอ เหรอ อารมณ์ดีเหรอลูก อ๋อ แม่ไปปั๊มนมก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะ นะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่มานะ ไปปั๊มนมก่อนนะ นะ บ๊ายบาย